รู้ไหมทุกคนเพลงอะไรของลิซ่าที่ถูกเปิดในวิทยุฝั่งอเมริกามากที่สุด ตอนนี้มีอันดับถูกจัดออกมาแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ถูกเปิด ถูกขอถูก Request มากที่สุดเลยในปี 2025 นี้ AC GRN Chart เขาได้จัดอันดับมาแล้วสำหรับปี 2025 ลิซ่าของเราเข้ามาอยู่ใน top 50 ได้นะครับ กับเพลง Moonlit Floor Kiss Me นั่นเองอยู่ในอันดับที่ 38 เลยจากทั้งหมด 50 อันดับ นี่คือยังไม่รวมกับเพลงอื่นๆ ที่เข้ามาอยู่ในชาร์ตนะทุกคนนี่แค่ top 50 เท่านั้น บอกเลยว่า Moonlit Floor ของลิซ่าฝั่งอินเตอร์เขาชอบมาก ถึงแม้ว่าในฝั่งของ stream จะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ แต่ฝั่งของออฟไลน์ ฝั่งวิทยุเปิดในห้างอะไรต่างๆ นานา เขาบอกว่า Moonlit Floor ของลิซ่าถูกเปิดบ่อยแล้วก็เยอะมากๆเลย บางครั้งอินเตอร์เขายังออกมาแซวเลยว่า เอาเป็นเพลงเทศกาลเลยไหม ช่วงเดือน 11 เดือน 12 มาเห็นเปิดบ่อยแล้วก็เปิดหลายห้างมากเลย น่าจะเป็นแบบว่าหนาวๆ ฟังเพลงอบอุ่นหัวใจ มันก็คงจะดีไม่น้อย feel แบบนั้นเลย แต่ชาร์ตนี้ของลิซ่ายังไม่จบเพียงแค่เพลง Moonlit Floor นะทุกคน Moonlit Floor เป็นเพลงเดี่ยวของลิซ่าแต่เพลง collab กันของลิซ่าและพี่มารูน 5 อย่าง Priceless ก็ติดใน 50 อันดับนี้ด้วยอยู่ในอันดับที่ 32 เลย ซึ่งเพลง Moonlit Floor ของลิซ่าจะอยู่ใน part ของชาร์ต base หลักนะทุกคน ส่วนเพลง Priceless ของลิซ่าแล้วก็พี่มารูน 5 นั้นจะอยู่ใน Hot Adult Contemporary ถือว่าเป็น 2 ชาร์ตที่มาแรง ลิซ่าส่งไปเลย 2 เพลงจุกๆ อีกหนึ่งโมเมนต์ดีกว่านะครับ เป็นโมเมนต์น่ารักที่ฝั่งอินเตอร์นั้นเขาออกมาพูดถึงกัน กับโมเมนต์ความสัมพันธ์ของลิซ่าและอาริอานา กรานเดอย่างที่เรารู้ๆกันว่าอาริอานา กรานเดนั้นเขาก็มากด follow ลิซ่าเอาไว้แล้วตั้งแต่มีนาเมษา ตอนนี้มีการพูดกันแซวๆว่าอยากเห็น collab ผลงานร่วมกันระหว่างลิซ่าแล้วก็อาริอานา กรานเดจังเลย จะมีโอกาสไหมเนาะ feel เพลงบัลลาดช้าๆ เพราะๆ โชว์น้ำเสียงใสๆของลิซ่าแล้วก็เสียงใสๆ เสียงกังวาน เสียงทรงพลังของพี่อาริอานา กรานเดถ้าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาได้อินเตอร์คงจะฟินไม่น้อยครับ ก็ต้องมารอลุ้นกัน อัลบั้มใหม่ของลิซ่าจะมีใครมา collab ร่วมกันไหม หรือว่าจะแอบมีอาริอานา กรานเดเข้าไปอยู่ในนั้นตั้งแต่แรกแล้วก็ต้องมารอลุ้นกัน คลิปนี้อัปเดตสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ